อ่าสวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Euro Truck Simulator นะครับ เราจะไปรับงานนะ Let's Get Shipping Let's Get Shipping ฮะ เป็นภารกิจที่ แปด นะ แปดทับสิบเอ็ด ใกล้ๆ อันนี้คือจากวีโก้ไปปอร์โต้ เป็นภารกิจที่รวดเร็วมากนะ ตอนแรกนึกว่าแบบจะทำนาน แต่ว่าภารกิจแต่ละอันน่ะมันมันแบบวิ่งกันปึ๊บปึ๊บปึ๊บจบเลยสั้นๆ ก็ดี หึ หึไหนวะ ตอนนี้ ไปปอร์โต้ไหมแอตลาสปอร์โต้ ดูซิ เออ แอตลาสปอร์โต้โอเค เราต้องการภารกิจนี้เลย แอตลาส ไหนวะ เฮ้ย อ้าว โอ้โห อยู่ตรงนี้ อืม เพทฟู้ดอาหารสัตว์นะ หกชั่วโมง หกชั่วโมงครึ่งครับ ระยะทาง เจ็ดสิบสอง ไมล์ไป ปอโต้แอตลาส อืมวงเวียนเยอะนะ ไม่ต้องใช้ไฟแดง เป็นวงเวียนหมด พวกสเปน พวก ทั้งทั้งยุโรปเลยนะ ทั้ง อี ยู เลย ป้ายเวลามันเขียนแบบ ออกจากเมืองไหนไม่ชอบเขียนชื่อเมืองแล้วขีดค่าทิ้ง เออ เป็นอย่างนี้หมดเลยเว้ย ไม่รู้ของจริงเป็นงี้ป่ะ แม่งแปลกๆ เขียนชื่อแล้วก็ขีดค่า <laughs> เป็นสัญลักษณ์สากลเหรอวะ แม่งแบบดูแล้วนึกว่าแบบ เอ้ย แบน แบนเมืองนี้อะไรเงี้ย เมืองนี้ถูกแบน แต่มันเป็นสัญลักษณ์คำว่าแบบออกจากเมืองนั้น งงงง ไปครับ ห้าสิบแปด ไมล์ครับ ผ่าน Easy Pass อีกแล้ว โปรตุเกส ปอร์โต ปอร์โตคือโปรตุเกส เลนนี้ก็ได้ Easy Pass ไปพวกเรา Easy Pass เพื่อนไป อ๋อ รู้ละ คือมัน น่าจะ ของยุโรปเนี่ยมันทำ เครื่องยนต์ให้มันแรงๆอ่ะ เพราะว่ามันต้องการให้เราแบบใช้แบบสี่คูณสองแน่เลย เออเอาแบบแรงเวอร์เวอร์เพราะว่ามันมันจะเหลือแค่ล้อเดียวไง แต่ถ้าเป็น ยู เอส อ่ะมันไม่ได้จำกัดความยาวรถใช่ไหม มันก็คือหกคูณสี่สมดุลสุด สมดุลสุดแล้วหกคูณสี่นะ แต่ของ อี ยู เนี่ยเหมือนมันจำกัด ความยาวของรถไงแชสซีจำกัดแชสซีเพราะงั้นก็ เลยต้อง มันก็มันก็จะเหลือแค่ล้อเดียวพอมันจำกัดมันก็จะเหลือแค่ เป็นแค่สองเพลาอ่ะเพลาหน้าเพลาหลังแค่นั้นเอง มันก็เลยต้องเพิ่มความแรงครับเพิ่มแรงม้าให้มันแบบ สูง เพื่อเพราะว่ามันมีแค่ล้อเดียว สมดุลสมดุลคือล้อเดียวของมัน เป็นไปได้นะ แชสซีถูกจำกัดไงก็เลยไม่ไม่เหมาะที่จะใช้หกคูณสี่ สำหรับของยุโรป อืม จะเป็นสี่คูณสอง แล้วก็เพิ่มแรงม้าขึ้นแทน เลนนี้ก็ได้เพื่อน ทำไมเพื่อนต้องให้เราอ้อมด้วยวะ ชอบหลอกให้เราไปอ้อม เออ นี่ก็ผ่าน นี่เลยเส้นทางมันอะ หลอกเราไปอ้อมเพื่อน อืม นั่นแหละสำหรับ ของ อี ยู นะ ของยุโรป น่าจะ สมดุลของมันก็คือ สี่คูณสอง จะเพิ่มแรงม้า แต่สำหรับเมืองไทยก็เหมือนของยุโรปนะ แต่ว่า มันใช้ เออ มันก็มีทั้งสองแบบนะ อืม มีทั้งสิบล้อและหกล้อไง ถ้าสิบล้อก็คือสามเพลาใช่ไหม ถ้าหกล้อคือสองเพลา หกล้อก็คือสี่ สี่คูณสองอะ ก็มีทั้งสองอย่างประเทศไทย เพราะประเทศไทยก็เป็นรถหน้าสั้นเหมือนกัน ก็มีทั้งสองแบบ แต่มันก็อยู่ที่น้ำหนักของด้วยนะ ถ้าน้ำหนักของมันหนักมาก อืม แต่ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่น้ำหนักของของของเมืองไทยเนี่ยมันเป็นน้ำหนักที่แบบว่ารถมัน รถมันแบกเลยนะ แต่ถ้าเป็นของ ของในยุโรปเนี่ยมัน มันเป็นไอ้นี่ไง มันเป็นแบบเทรลเลอร์มันมีหางอะแล้วมันก็เป็นล้อของเทรลเลอร์ ใช่ไหมน้ำหนักมันก็ไม่ได้มาลงที่ล้อของรถ แต่ของประเทศไทยมันแบกขึ้นไปเลย น้ำหนักมันขึ้นไปกับล้อเลย เพราะงั้นก็ แบกเยอะก็ไม่ได้นะ อยู่ที่น้ำหนักของ cargo ด้วย อืมของยุโรปนี่ดีกว่า ของ อี ยู มันน้ำหนักส่วนใหญ่มันเป็นของเทรลเลอร์ เทรลเลอร์มันรับน้ำหนักนะ ล้อก็ของล้อของเทรลเลอร์ ส่วนใหญ่เทรลเลอร์ก็เป็นสามเพลาแหละ เป็นล้อแบบมาสามล้อ เท่าที่เห็นนะ ส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้น เส้นนี้แม่งก็โดนหลอกเว้ย เนี่ยวิ่งตรงไปได้เว้ย มันหลอกเราเพื่อน เราเคยโดนหลอกเพื่อนตรงเนี้ยจำได้ เห็นไหม แม่งหลอก <laughs> มันเคยหลอกเราไง อันไหนหลอกอะจำฝังใจนะ แค้นฝังหุ่นเลย โดนหลอก ประตูอยู่ไหนเพื่อนอ๋อนี่ At last <laughs> ในที่สุดก็ถึงแล้วแม่ง at last ใช้คนละความหมายนะ at last เหมือนกัน เราก็ at last และแล้วก็ถึงไง at last จอดตรงไหนล่ะเพื่อน ไอโย ไหนลองถอยดิ ถอยได้ปะ ถอยไม่ค่อยเป็นเลย นั่นไง เฮ้ย อืม ไม่น่ารอดอ่ะ ถอยไม่น่ารอด อืม โอเค ส่งของได้แล้ว ปั๊บเขาให้ ขอแสงแจ่มๆหน่อยเพื่อน แสงไม่แจ่มเลยเพื่อน มันเหมือนเมฆมันเยอะทั้งวันเลยนะ ส่งที่ไหนก็เมฆเมฆเต็มฟ้า <laughs> แม่ง มืดทั้งวันเลยวันนี้ อืม ไปครับ อันที่แปดแล้วนะ อันนี้มาส่งอะไรนะ ปอร์โต้ โอเค โปรตุเกส วิโก้ไปปอร์โต้นี่แปดทับสิบเอ็ดละ สวย อีกสาม job ก็หา job ต่อไปครับ ฮาโลวีนก็ ฮาโลวีน เอ่อ community goal นะ แบบ แบบเป้า เป้าหมายเนี่ย เป้าหมายรวมอะ ใกล้แล้วนะ มันให้เราส่งล้าน สามแสนครั้งใช่ไหม ทุกคนรวมกันนะ ก็คนละสิบสามรอบเนี่ยแหละ ล้านสามแสนครั้งอะ ก็คือแสนคนนะ ถ้ามีคนเล่นแสนคน ส่งคนละสิบสามรอบก็ถึงเลย ไม่รู้คนเล่นถึงแสนคนหรือเปล่า แต่บางคนก็ส่งเกินแหละ อย่างเราก็ส่งเกินสิบสามรอบแล้วแหละ เราน่าจะส่งสี่สิบหรือสามสิบรอบแล้ว <laughs> เออ โอเคครับ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป